เคยสังเกตไหมครับว่า ในสถานการณ์เดียวกัน บางคนกลับมองเห็นทางออกได้อย่างสงบ ในขณะที่อีกคนเห็นแต่ความมืดมิด หรือทำไมบางคนถึงยิ้มได้อย่างผ่อนคลาย แม้กำลังยืนอยู่กลางพายุแห่งปัญหา คำตอบทั้งหมดซ่อนอยู่ในพลังลึกลับที่สุดของมนุษย์ คือ พลังแห่งจิตที่ตื่นรู้ วันนี้ผมจะพาคุณไปสำรวจ 10 สัญญาณปาฏิหาริย์แห่งจิต ที่พระพุทธเจ้าทรงเฉลยว่า ทำไมคนมีบุญจึงเห็นโลกไม่เหมือนคนทั่วไป และถ้าช่วงนี้คุณเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ในใจ เริ่มตั้งคำถามกับความสุขเดิมๆ เริ่มได้ยินเสียงกระซิบของความจริงที่มาจากที่ลึกกว่าความคิด ผมอยากบอกว่า นั่นไม่ใช่ความบังเอิญ แต่มันอาจเป็นสัญญาณแรกของการตื่นรู้ของคุณเอง วันนี้เราจะค่อยๆ แกะรอยแผนที่ภายในจิตที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบ เช็คไปพร้อมกันว่า คุณกำลังก้าวอยู่บนเส้นทางอันประเสริฐนี้โดยไม่รู้ตัวหรือไม่ ตั้งใจฟังและเปิดหัวใจให้สงบนิดหนึ่งนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มนับ1ถึง10 ผมอยากชวนคุณมาทำความเข้าใจคำคำหนึ่งใหม่ก่อนครับ คำว่า บุญ คนส่วนใหญ่มักเข้าใจว่า บุญคือสิ่งที่เราจะได้มาจากการใส่บาตร การบริจาค หรือการสร้างโบสถ์วิหาร ซึ่งนั่นก็ไม่ผิดครับ แต่ในทางธรรมะขั้นลึกซึ้ง หรือในระดับปรมัตถ์ บุญหมายถึง เครื่องชำระล้างจิตใจให้สะอาด สว่าง และสงบ หรือพูดง่ายๆ ก็คือ วาสนาทางปัญญาที่สั่งสมมา จนทำให้เรามองเห็นความจริงได้ชัดเจนกว่าคนอื่น ดังนั้น การที่ใครสักคนจะเจอกับ 10 สัญญาณปาฏิหาริย์แห่งจิตนี้ได้ ไม่ใช่เพราะเขาโชคดีถูกหวย แต่เพราะจิตของเขาได้สะสมพลังงานแห่งความตื่นรู้มามากพอ จนมันล้นทะลักออกมาเป็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตประจำวัน เรามาเริ่มที่สัญญาณข้อที่ 1 กันเลยครับ สัญญาณนี้คือความรู้สึกแปลกแยกจากความวุ่นวายเดิมๆ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าวงสนทนาที่เต็มไปด้วยการนินทาเรื่องไร้สาระ หรือการอวดร่ำอวดรวยที่เมื่อก่อน คุณอาจจะเคยชอบ หรือร่วมวงด้วยอย่างสนุกสนาน จู่ๆ วันนี้คุณกลับรู้สึกอึดอัด คุณรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เสียเวลาและบั่นทอนจิตใจ คุณเริ่มอยากถอยออกมาเงียบๆ ไม่ใช่เพราะคุณหยิ่งยโส แต่เพราะจิตของคุณมันเริ่มละเอียดขึ้น มันจึงปฏิเสธคลื่นพลังงานที่หยาบกระด้างเหล่านั้น นี่คือปาฏิหาริย์แรกครับ คือการที่จิตเริ่มคัดกรองอาหารใจให้ตัวเอง ต่อมาคือสัญญาณข้อที่ 2 การมองเห็นความทุกข์เป็นเรื่องธรรมดา ฟังดูเหมือนแย่นะครับ แต่จริงๆ แล้วนี่คือเรื่องดีมาก คนทั่วไปเวลาเจอความทุกข์ จะตีโพยตีพาย โทษฟ้าโทษดิน แต่คนที่มีสัญญาณแห่งบุญ จะเริ่มมองเห็นความทุกข์เป็นเหมือนครู หรือแบบฝึกหัด เมื่อเจอปัญหา แทนที่จะถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน คุณกลับเริ่มมองเห็นว่า อ๋อ ธรรมดาของโลกมันเป็นแบบนี้นี่เอง มีได้ก็มีเสีย มีพบก็มีจาก จิตของคุณเริ่มยอมรับความจริงได้เร็วขึ้น ไม่จมอยู่กับกองน้ำตานานเหมือนเมื่อก่อน นี่คือการที่ปัญญาเริ่มทำงานนำหน้าอารมณ์ครับ และสัญญาณข้อที่ 3 ความบังเอิญที่ดูเหมือนจงใจ คุณเคยไหมครับ ที่จู่ๆ ก็นึกถึงธรรมะข้อหนึ่งขึ้นมา แล้ววันนั้นทั้งวัน เหตุการณ์ต่างๆ ก็พาคุณได้เรียนรู้เรื่องนั้นจริงๆ หรือบางทีแค่คิดอยากจะฟังธรรมะดีๆ สักเรื่อง ก็มีคลิปหรือบทความเด้งขึ้นมาให้เห็นเหมือนรู้ใจ นี่ไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์ครับ แต่เมื่อจิตของคุณเริ่มโฟกัสไปที่กุศล หรือความดีงาม คลื่นพลังงานของคุณจะไปดึงดูดสิ่งดีๆ หรือคำตอบที่คุณกำลังค้นหาเข้ามาในชีวิต เรียกว่า ธรรมะจัดสรร นี่คือสัญญาณว่าคุณไม่ได้เดินอยู่อย่างโดดเดี่ยว แต่มีกระแสธรรมคอยประคองใจคุณอยู่ เมื่อเราผ่านสามสัญญาณแรกมาแล้ว เหมือนเราเพิ่งก้าวเท้าผ่านประตูวัดเข้ามา แต่สัญญาณในกลุ่มต่อไปนี้ จะพาคุณเดินลึกเข้าไปถึงใจกลางของโบสถ์ หรือใจกลางของจิตวิญญาณคุณเองครับ มันเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดอ่อน จนบางครั้งคนรอบข้างอาจไม่สังเกตเห็น แต่ตัวคุณเองจะรู้ดีที่สุด มาต่อกันที่สัญญาณข้อที่ 4 การเป็นผู้ดูมากกว่าผู้เล่น ข้อนี้สำคัญมากครับ เป็นจุดตัดระหว่างคนทั่วไปกับผู้ตื่นรู้ ปกติเวลาเราโกรธ เราจะเป็นความโกรธเลยใช่ไหมครับ ตัวเราสั่น หน้าเราแดง ปากเราด่าทอ แต่คนที่มีสัญญาณนี้ เวลาความโกรธเกิดขึ้น เขาจะเห็นมันเหมือนเห็นคนแปลกหน้าเดินเข้ามาในบ้าน เขาจะเห็นว่า อ๋อ ความโกรธมาแล้วนะ หัวใจเต้นแรงจัง ลมหายใจร้อนจัง เขาเห็นอาการเหล่านั้น แต่เขาไม่ได้กระโจนลงไปเป็นมัน จิตมันถอยออกมาหนึ่งก้าว กลายเป็นผู้ดู หรือผู้รู้ การเห็นแบบนี้แหละครับ ที่พระพุทธองค์ทรงเรียกว่า การมีสติระลึกรู้ ซึ่งเป็นกุญแจดอกสำคัญที่จะไขออกจากคุกแห่งวัฏสงสาร สัญญาณข้อที่ 5 ความต้องการในการครอบครองลดน้อยลง เมื่อก่อนเราอาจจะคิดว่า ความสุขคือการมี คือการได้สะสม ยิ่งมีมากยิ่งมั่นคง แต่เมื่อปัญญาเริ่มทำงาน คุณจะเริ่มรู้สึกสวนทางกัน คุณจะเริ่มรู้สึกว่าการมีเยอะ คือภาระ การแบกไว้คือความหนัก คุณจะเริ่มมีความสุขกับการทิ้ง หรือการให้มากกว่าการรับ ไม่ใช่แค่สิ่งของนะครับ แต่ยังรวมถึงการทิ้งขยะในใจ ทิ้งความแค้น ทิ้งความอิจฉา ทิ้งความอยากเอาชนะ คุณจะรู้สึกว่า ยิ่งใจเบาเท่าไหร่ ยิ่งมีความสุขเท่านั้น นี่คือปาฏิหาริย์แห่งความว่างที่เริ่มก่อตัวขึ้นในใจ และสัญญาณข้อที่ 6 การอ่อนโยนที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ เมื่อจิตเราละเอียดขึ้น มันจะส่งผลมาถึงคำพูดและการกระทำ คุณจะสังเกตว่า ตัวเองพูดจาไพเราะขึ้นโดยไม่ต้องดัดจริต คุณจะเริ่มเห็นอกเห็นใจคนอื่นมากขึ้น แม้แต่กับคนที่เคยทำร้ายคุณ คุณอาจจะไม่ได้หายโกรธเขาในทันที แต่คุณจะเริ่มเข้าใจว่า ที่เขาทำไม่ดีเพราะเขากำลังมีความทุกข์ หรือเขายังไม่รู้ความจริงเหมือนที่คุณรู้ ความเมตตานี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเราพยายามเป็นคนดี แต่เกิดขึ้นเพราะเราเข้าใจโลกตามความเป็นจริง นี่คือสัญญาณว่า ความเป็นตัวกูของกู ที่มันเคยแข็งกระด้างมันเริ่มลงแล้วครับ คุณผู้ฟังครับ ผ่านมา 6 ข้อแล้ว มีข้อไหนบ้างที่ตรงกับความรู้สึกของคุณในตอนนี้ หรือบางท่านอาจจะกำลังสงสัยว่า แล้วถ้าฉันมีสัญญาณเหล่านี้แล้ว มันจะนำไปสู่อะไรต่อ จุดสูงสุดของเรื่องนี้คืออะไร และอีก 4 ข้อที่เหลือจะยิ่งพีคและลึกซึ้งขนาดไหน มันจะนำพาเราไปเจอกับความลับที่พระพุทธเจ้า ท่านทรงค้นพบได้อย่างไร ในส่วนต่อไป ผมจะพาคุณดำดิ่งลงไปสู่สภาวะที่จิตเป็นอิสระอย่างแท้จริง และบทสรุปที่คุณอาจคาดไม่ถึง เตรียมใจให้ว่างแล้วตามผมมาต่อในส่วนที่ 4 นะครับ มาเดินทางกันต่อในแผนที่ทางจิตวิญญาณครับ ยิ่งลึกเส้นทางยิ่งเงียบสงบและน่าอัศจรรย์มากขึ้น สัญญาณข้อที่ 7 คือความโหยหาความสงบและความสุขจากความวิเวก ในอดีต คุณอาจจะเป็นคนที่ขี้เหงา อยู่คนเดียวไม่ได้ ต้องเปิดโทรทัศน์ทิ้งไว้ ต้องโทรหาเพื่อน หรือต้องออกไปหาแสงสีเสียงเพื่อกลบความว่างเปล่าในใจ แต่เมื่อบุญรักษาและปัญญาเกิด คุณจะพบว่าช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุด คือช่วงเวลาที่คุณได้อยู่กับตัวเอง เงียบๆ ความเงียบในที่นี้ไม่ใช่ความเงียบเหงาที่น่ากลัวนะครับ แต่มันคือความเต็มอิ่ม คุณสามารถนั่งมองต้นไม้ไหว นั่งดูท้องฟ้า หรือแค่นั่งดูลมหายใจตัวเองได้เป็นชั่วโมงโดยไม่รู้สึกเบื่อ คุณเริ่มรู้สึกว่าความสุขจากภายนอก มันฉาบฉวย ร้อนรนและเหนื่อยที่จะวิ่งตาม แต่ความสุขจากการที่จิตสงบระงับ มันเย็นฉ่ำและลึกซึ้งกว่า นี่คือสัญญาณว่า จิตของคุณกำลังกลับบ้าน กำลังกลับเข้าสู่ฐานที่ตั้งที่แท้จริง
ตามมาด้วยสัญญาณข้อที่ 8 ปัญญาที่ผุดขึ้นมาเอง หรือญาณหยั่งรู้ ข้อนี้เป็นเรื่องปัจจัตตัง หรือรู้ได้เฉพาะตนจริง ๆ ครับ คุ้นเคยไหมครับ ที่กำลังเจอปัญหาชีวิตที่คิดไม่ตก คิดด้วยสมอง คิดด้วยตรรกะเท่าไหร่ ก็หาทางออกไม่ได้ จนกระทั่งคุณวางมันลง หยุดคิด แล้วกลับมาอยู่กับลมหายใจ หรือทำใจให้สบายสบาย จู่ๆคำตอบมันก็แวบขึ้นมากลางใจ สว่างวาบ เหมือนมีคนมาเปิดไฟ คำตอบนั้นมักจะเรียบง่าย แต่เฉียบคม และเมื่อนำไปใช้ก็แก้ปัญหาได้ชะงัดนัก นี่ไม่ใช่ความคิดฟุ้งซ่าน แต่มันคือปัญญาที่เกิดจากจิตที่สะอาด สว่างสงบ เมื่อตะกอนในใจนอนก้น น้ำใสก็ทำให้เห็นสิ่งที่อยู่ก้นบึงได้ชัดเจน คนมีบุญที่สะสมสติมาดี จะมีเซนส์หรือสัญชาตญาณที่แม่นยำในการดำเนินชีวิต ไม่พาตัวเองไปตกอยู่ในที่นั่งลำบาก และมักจะพาตัวเองออกจากวงล้อมของปัญหาได้อย่างน่าอัศจรรย์เสมอ เราเดินทางมาถึงจุดที่สูงที่สุดของสัญญาณทั้ง 10 แล้วครับ สองข้อสุดท้ายนี้ คือจุดเปลี่ยนที่จะพลิกชีวิต จิตวิญญาณของคุณไปตลอดกาล สัญญาณข้อที่ 9 ความเบื่อหน่ายในวัฏสงสาร หรือนิพพิทาญาณ ขอให้ทำความเข้าใจดีๆนะครับ ความเบื่อหน่ายในทางธรรม ไม่ใช่โรคซึมเศร้า ไม่ใช่ความหดหู่ หรือท้อแท้ในชีวิต แต่เป็นความเบื่อหน่ายแบบผู้รู้ผู้ตื่น เปรียบเหมือนเด็กที่โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว มองกลับไปเห็นของเล่นชิ้นโปรดในวัยเด็ก แล้วรู้สึกเฉยๆ ไม่ได้ตื่นเต้นอยากจะได้มันอีกแล้ว คุณจะเริ่มมองเห็นละครโรงใหญ่ของโลก เห็นผู้คนที่แข่งแย่งชิงดี เห็นความรักที่มาพร้อมความหลง เห็นลาภยศที่มาพร้อมความเสื่อม แล้วใจคุณจะบอกว่าพอแล้ว ไม่เอาแล้วกับเกมนี้ คุณยังทำหน้าที่ทางโลกได้ดีเหมือนเดิมนะครับ ยิ้มแย้ม ทำงาน ดูแลครอบครัว แต่ลึกๆในใจคุณไม่ได้ยึดติดกับผลลัพธ์ของมันเหมือนก่อน จิตมันเริ่มถอนตัวออกมาจากการเป็นผู้เล่น กลายเป็นผู้ชมที่ดูละครฉากสุดท้าย ก่อนจะเดินออกจากโรง นี่คือสัญญาณที่บอกว่า จิตของคุณพร้อมแล้ว ที่จะตัดสายใยที่ผูกมัดไว้กับความทุกข์ และสัญญาณข้อที่ 10 ความรู้สึกว่าตัวกูไม่ใช่ของกูอย่างแท้จริง นี่คือสุดยอดแห่งปาฏิหาริย์ครับ มันคือวินาทีที่คุณตระหนักรู้ ไม่ใช่แค่จากการอ่านหรือฟัง แต่รู้สึกจริงๆว่า ร่างกายนี้ ความคิดนี้ ความจำนี้ อารมณ์นี้ มันไม่ใช่ตัวเราจริงๆ มันเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติที่มาประกอบกันชั่วคราว แล้วก็ทำงานไปตามเหตุปัจจัย เมื่อความยึดถือในตัวตนเบาบางลง ความทุกข์ก็จะไม่มีที่ลงจอด เหมือนลูกศรที่ยิงมา แต่ไม่มีเป้านิ่งให้ปัก ความเจ็บปวดยังมีอยู่ตามธรรมชาติ แต่ความทุกข์ทางใจจะหายไปหรือน้อยลงอย่างมหาศาล คุณจะกลายเป็นคนที่มีความสุขง่ายมาก และทุกข์ยากมาก เพราะไม่มีใครมารับความทุกข์นั้น นี่คืออิสรภาพขั้นสูงสุดที่มนุษย์พึงจะได้รับ ฟังมาถึงตรงนี้ คุณอาจจะสงสัยว่า แล้วทำไมสิ่งเหล่านี้ถึงเรียกว่าปาฏิหาริย์ และทำไมพระพุทธเจ้าถึงบอกว่าต้องเป็นคนมีบุญเท่านั้นจึงจะเจอ คำตอบมันไม่ได้ซับซ้อน แต่มันลึกซึ้งครับคำว่าบุญที่แท้จริง คือเครื่องชำระล้างจิตใจ เปรียบเหมือนเรามีกระจกเงาบานหนึ่ง เดิมทีกระจกนี้มันใสสะอาดอยู่แล้ว แต่เพราะเราเวียนว่ายตายเกิดมานับชาติไม่ถ้วน ฝุ่นละอองแห่งความโลภ ความโกรธ ความหลงมันเกาะหนาเตอะ จนเรามองไม่เห็นเงาตัวเอง เราจึงหลงผิดคิดว่าฝุ่นเหล่านั้นคือตัวเรา คนที่มีบุญในความหมายนี้ คือคนที่เพียรเช็ดกระจกบานนั้นมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม อาจจะด้วยการเคยฝึกสมาธิมาในอดีตชาติ การเคยฟังธรรม หรือการเป็นคนที่มีพื้นฐานจิตใจดีงาม เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การกระทำเหล่านี้คือการขัดเกลา เมื่อกระจกเริ่มใส แสงสว่างแห่งปัญญาก็ส่องทะลุออกมา สัญญาณทั้ง10ข้อที่เราคุยกันมา ไม่ใช่สิ่งที่ใครประทานให้ และไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคืออาการของจิตที่ตื่นรู้ด้วยตัวเอง เมื่อเมฆหมอกจางหาย ดวงอาทิตย์ก็ปรากฏ ไม่ใช่เพราะดวงอาทิตย์เพิ่งเกิดขึ้น แต่เพราะมันส่องสว่างอยู่ตรงนั้นเสมอ เพียงแต่ก่อนหน้านี้เรามองไม่เห็น ดังนั้น การที่คุณเริ่มมีสัญญาณเหล่านี้แม้เพียงข้อใดข้อหนึ่ง นั่นแปลว่าทุนเดิมของคุณกำลังส่งผล มันคือกำไรชีวิตที่คุณสะสมมา และมันกำลังเรียกร้องให้คุณสานต่อ
แต่เดี๋ยวก่อนครับ การมีสัญญาณเหล่านี้ ไม่ได้แปลว่าเราบรรลุธรรม หรือเป็นผู้วิเศษเหนือใคร มันเป็นเพียงป้ายบอกทาง ที่บอกว่าคุณมาถูกทางแล้ว และที่สำคัญที่สุดคือ ถ้าเรารู้ตัวแล้วว่า เรามีของดีอยู่กับตัว เราจะทำอย่างไรกับมันต่อ เราจะปล่อยให้สัญญาณเหล่านี้เลือนหายไปกับความวุ่นวายของโลก หรือเราจะใช้มันเป็นบันได เพื่อก้าวไปสู่ความพ้นทุกข์อย่างถาวร ในส่วนสุดท้าย ผมจะสรุปบทเรียนสำคัญ ที่จะทำให้คุณนำสัญญาณปาฏิหาริย์เหล่านี้ ไปใช้เปลี่ยนชีวิตจริงของคุณ ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เตรียมใจรับฟังบทสรุปที่จะสั่นสะเทือนหัวใจคุณในส่วนต่อไป ท่านผู้ฟังครับ เราเดินทางมาถึงบทสรุปสุดท้ายของเรื่องราวในวันนี้แล้ว สัญญาณทั้ง 10 ข้อที่เราสำรวจร่วมกัน ไม่ว่าคุณจะมีครบทุกข้อ มีเพียงบางข้อ หรือกำลังเริ่มรู้สึกถึงมันเพียงรางนั้น ไม่ใช่ประเด็นสำคัญที่สุด สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ความเข้าใจว่า ปาฏิหาริย์ที่แท้จริง ไม่ใช่การเหาะเหินเดินอากาศ ไม่ใช่การหยั่งรู้อนาคต และไม่ใช่มีรัศมีเปล่งออกมาจากกาย แต่ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทางพุทธศาสนา คือปาฏิหาริย์แห่งการตื่นรู้ การตื่นรู้ที่ว่านี้ คือการตื่นจากความฝันที่ชื่อว่า ตัวกูของกูตื่นมา เห็นความจริงว่า ทุกสรรพสิ่งล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป ไม่มีอะไรควรค่าแหย่ แก่การเข้าไปยึดถือ แบกไว้ให้หนักใจ ผมอยากฝากข้อคิดทิ้งท้ายไว้สักนิดครับสำหรับท่านที่รู้สึกว่าตัวเองมีสัญญาณเหล่านี้ปรากฏขึ้น ข้อควรระวังคือ อย่าหลงยึดติดกับสัญญาณเหล่านั้น อย่าปล่อยให้อัตตา หรือความหลงตัวเอง มันแอบเข้ามาขโมยซีน แล้วกระซิบหลอกคุณว่า ฉันเป็นคนมีบุญ ฉันวิเศษกว่าคนอื่น เพราะทันทีที่คุณคิดแบบนั้น คุณกำลังสร้างกรงขังใหม่ขึ้นมาขังตัวเองอีกครั้ง หน้าที่ของคุณมีเพียงอย่างเดียวครับ คือการรักษาความรู้เนื้อรู้ตัวนี้ไว้ให้ต่อเนื่อง เหมือนการเลี้ยงไฟในตะเกียง ไม่ให้ดับในสายลมแห่งโลกธรรม มันกลับมาที่ลมหายใจ กลับมาที่ใจที่ว่าง เพียงเท่านี้ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นแล้วครับ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางสำรวจหัวใจไปด้วยกันในวันนี้ ถ้าธรรมะตอนนี้ช่วยทำให้ใจของคุณสว่างขึ้น แม้เพียงเล็กน้อยก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวธรรมะ ที่จะพาคุณกลับเข้าสู่จิตเดิมแท้ที่ประภัสสรในทุกๆวัน ธรรมะสวัสดีครับ